สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน แค่เห็น แค่เห็นเพิ่นผ่าต้นบักหุ่งเป็นสี่สี่แฉกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผ่าบักหุ่งเป็นสี่แฉกเนาะเพิ่นว่า ถามเจ้าของต้นบักหุ่งเพิ่นว่า นี่ค่ะผ่าเป็นสี่แฉกจั่งซี้เนาะเพิ่นว่าลอกสมองต้นบักหุ่ง ถ้ามันย้านตายมันก็สิติดลูกเนาะค่ะ เพิ่นว่าปลูกไว้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วเนาะค่ะ มันบ่ติดลูกเนาะบัดทีนี้เพิ่นก็เลย อั่น เพิ่นก็เลยผ่าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็เอา เอาโอ่งแตกค่ะ เศษโอ่งยัดไว้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเทิงๆเนาะค่ะบัดนี้หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วได้สองอาทิตย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิได้ผลคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะค่ะพี่ๆถ้าต้นบักหุ่งผู้ใดบ่เป็นหมากเนาะค่ะ มันปลูกนานแล้วมันบ่ติดหมากเนาะติดลูกเนาะ ลองดูนะคะ ลองวิธีนี้ดูเนาะ นี่ค่ะ ผ่าออกเป็นสี่แฉกแล้วก็ แยกออกจากกันเลยเนาะค่ะ เอานี้เอาอันนี้ดันไว้เนาะนี่ค่ะ ดันไว้ เพิ่นบ่ได้ตายเด้อค่ะนี่ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะนี่ค่ะ แตกยอดออกมาคือเก่านี่ค่ะ นี่นี่แตกยอดออกมาเหมือนเดิมเนาะไม่ได้ตายเนาะ แขก็เพิ่งเคยเห็นเนาะค่ะ เพิ่งเคยเห็นวิธีนี้เนาะ แถวบ้านน้องแขเพิ่นเอาสินมานุ่งให้ให้ให้บักหุ่งเนาะค่ะ มันเป็นหมากเนาะ แต่อันนี้คือนี่แหละค่ะ เห็นแล้วก็เลยเอามาให้พี่ๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าบักหุ่งผู้ใดบ่เป็นหมากก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ เอาของแปลกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ